โอเคพี่น้องเนาะตอนนี้บ่าวแอร์ไซบุรีก็ได้มาฮอดเฮือนน้องเดือนเป็นที่เรียบร้อยพ่อพี่น้องเนาะก็เดี๋ยวสิพาไอ้พ่อแม่พี่น้องเข้าไปเบิ่งน้ำน้ำกันพ่อพี่น้องเนาะก็มีผู้ใหญ่ใจบุญจากทางบ่าวลาวพาเพลินเนาะที่ได้ ส่งเงินมาช่วยเหลือน้องเพิ่นพ่อพี่น้องเนาะก็สิปลดหนี้ปลดสินให้เพิ่นแบบบ่ตกเป็นเมียของคนอื่นแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะก็เดี๋ยวไปติดตามมาส้มพร้อมกันมาแล้วพ่อแม่พี่น้องมาแล้ว มาจากสวรรค์ละ สบายดีสบายดีสบายดี
สบายดีนะ นะเอ้นะ ทำที่หน้าก็ดีดีกว่าเนี่ยมาให้มา
อืม
ที่
มามา
เบิ่งขออนุญาตเหน็บไมค์ก่อน
มา
มาน้องหล่าเขาเนี่ย
ดีเด้อ
โอเค
ให้แม่กับนางขึ้นมาดีๆดูโอ้ยยับมาใช่ไหม
อืม
มันอันนั้นบ่
มาเอาทางเอาทางพ่อน้ำ
นี่นางมานางนี่ไปพูดใช่แม่พูด
ใช่ ใช่ไหมก็ได้อะ
ยับขึ้นมาดีกว่าเออ
สบายดีพี่น้องเนาะลายสื่อมันสดมื้อนี้พี่น้องไอ้สี่ซ่องสี่สำนักมาเป็นหลักฐานนำกันเนาะสักขีพยานนำกัน ว่าซั่นซะ อันนี้ก็คือพ่อของเพิ่นโทษเด้อพ่ออายุจักปีเลย
สี่สิบปลายเลย
สี่สิบปลายแม่ได้ซะเนาะ
ประมาณสี่สิบสอง
ประมาณสี่สิบสองแม่
ประมาณสี่สิบสองพี่น้องเอ้ยเนาะประมาณเอาเด้อพี่น้องเด้อ ประมาณเอาเนาะ เรื่องไอ้
บอมนจะไปเห็นน้องได้
เรื่องราวมันเป็นมาจากไหนกะ ก็คือเฮาเว้าไปทีแรกเนาะพี่น้องเนาะอันมื้อนี้ก็สิ อ่าฟังจากปากกันของพ่อของแม่เพิ่นเนาะว่า เป็นหนี้เป็นสินเท่าไรอะไรแล้วก็ ว่าเจ้าหนี้นะอยากได้ลูกสาวไป ไปเป็นเมียเพิ่นอีหลีบ่พี่น้องเอ้ยหรือว่าแนวใดเนาะแต่ว่ามื้อนี้นะเจ้าหนี้บ่ได้มานำได เพิ่นบ่มาแม่นบ่
เพิ่นบ่มา
เพิ่นบ่มาได้พี่น้องเอ้ย
แต่ในบ้านเพิ่นห้องมาเพิ่นยังบ่มานะ
บ่มา อันเจ้าหนี้นะ จักเป็นคนอย่างใดเฮาก็บ่ฮู้คือกัน <laughs> เฮาบ่เคยเห็นหน้าอีกอันนี้ก็ดี
ในบ้านเพิ่นห้องเขามาร่วมมาเว้ากันยังเพิ่นบ่มานะ
เนาะ เพิ่นบ่มา
เออมีแต่ ว่ามีตัวผู้นั้นผู้นี้ว่าเออสิเป็นยั่งยืนให้มาแล้วก็เขาว่าบ่เห็นบ่จักนำ
เพราะว่าอันเอาไม้เออให้พ่อให้พ่อน้องๆบ่ค่อยเว้ากันได้นะ
ใช่
เออ
นี่บ่
แม่นๆเหน็บให้พ่อเพิ่น
ไม่พอ นิบไหม
เมื่อว่าเป็นซี่โวกีวิก
<laughs>
เว้าดังๆโลดพอเอ้ยเว้าดัง
เออเว้าดังๆแหน่
ก็
โอ้ยว่าวดัง
ๆเพราะ เพราะว่าอันนี้เพิ่นเว้าบ่ดังลูกสาวเพิ่น
ในบ้านเพิ่นเอิ้นก็บ่มาอะไรก็เพิ่นก็ ให้ตัวแทนมาว่ามีผู้ฮู้อยู่ว่าเท่านั้นเท่านี้ยืมเงินเพิ่นมาแล้วฮู้จักนำบ่เขาถามพ่อบ้านเพิ่นถามว่าบ่ฮู้จัก
โดย โดย
ได้ยินแต่เราเว้าซื่อหั้นนะได้ยินแต่เพิ่นเว้าซื่อ
โดย
เอ้าแล้วสิไปนำบ่ถึงเราไปเมืองไปหยังอะนะมันบ่แล้วกันนำเรื่องรถเรื่องล่าง บ่แล้วบ่ไปแล้วบ่ไป จะบ่ได้เห็นบ่บ่ได้ได้ยินแต่เพิ่นเว้าให้ฟังซื่อหั้นนะ
โดยโดยคือว่าเพิ่นนั่นเจ้านี่น่ะ
เออ
เอารถไถนาไปคันหนึงพี่น้องเอ้ยเนาะรถไถเพิ่นนี่แหละ
โดย
ว่ารถไถน่ะก็หากะเฮ็ดนาได้สองปีซั่นบ่
แม่นแหละ
หากะเฮ็ดนาได้สองปี
ยังใหม่อยู่เนาะ
ยังใหม่อยู่เลยพี่น้องเอ้ยลงนาสองปีเท่านั้นเนาะเพราะว่า
เออยังใหม่แล้วยังบ่ได้แก้หยังเนาะไถนาซื่อ
นะ
พ่อซื้อเอาสดเลยบ่รถไถ
ซื้ออยู่เออซื้อลูกสามนี่
ซื้อสด
ซื้อสด
ราคารถไถแพงบ่พ่อ
ใครอยู่
ห้าหมื่นห้า
ห้าหมื่นห้า
ตอนน่ะซื้อห้าหมื่นห้า
บ่ได้เอาหยังนะเอาแต่
โอ้ห้าหมื่นห้า
จุดลงต่มเนาะ
นั่นสุดลมแม่บ่เอามามาให้ถังเองนะถังบ่ได้เอา
ห้าหมื่นห้าพันบาทพ่อแม่พี่น้อง
อ๋อเอาแต่โครงเอาหยังพวกนั้นมาเพิ่นมาเฮ็ดทางเอง
อ๋อแบบสูตรลงต่มธรรมดา
โอ้
โดยโดย
แม่นๆ
แล้วมาเฮ็ดเองให้เขาจ้างเขาเฮ็ดให้แสนปลายนี่แหละเฮ็ดถังมันนะพอได้
โดย
อืม
แล่นซื้อ
จ้างเฮ็ดทางก็แสนกว่ากีบ
แม่นแหละ หาหมู่แน่แหละหมู่มีเนาะ
โดย
หาหมู่หาคู่เฮ็ดให้นะ
และตอนนี้นะ เจ้าหนี้นะ ยังมาทวงมาถามอยู่บ่หรือว่าแนวใด
บ่เพิ่นบ่ได้มาเลยนี่มีแต่เพิ่นเอารถไปก็
เพิ่นบ่ได้มาพี่น้องเอ้ย
มาแต่ชะมอยไพ่ชะมอยมา
แล้วเลยเนี่ยมีแต่ อันนี้ก็แล่นทั้งผู้แหละทั้งเมืองผู้แหละ
และมีทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากเงินมาให้แหละตอนนี้น่ะเนาะคือเพิ่นเห็นคลิป ที่ลูกปล่อยออกไปก็ เพิ่นเลยสงสารน้องเนาะอ่า
โดยโดยโดย
ตัวที่ว่าน้องนี่ยังเป็นแบบว่าเด็กน้อยที่ว่าใสซื่อบริสุทธิ์อยู่หั้นนะ
นั่นแหละว่าพ่อแม่ก็อกอังคือกันเนาะ
ก็ บางคนก็เข้าใจว่า พ่อแม่นี่ แบบว่าแนวใดสิยกลูกสาวให้เขาบ่แนวนี้นะพี่น้องเอ้ยหรือว่า พ่อแม่ยินยอมปลอมใจบ่หรือว่าบ่เห็นดีนำบ่หรือจั่งใดหั้นนะ ลางบางคอมเมนต์ก็ว่า คล้ายๆว่า สิให้ลูกสาวนะเอาลูกสาวไปใช้หนี้ว่าซั่นซะบ่แม่นแนวนั้น แล้วว่าพ่อแม่บ่แม่นแนวนั้นเนาะ
บ่แหละบ่บ่แม่นนะบ่ได้
บ่แม่นแนวนั้นพี่น้องเอ้ย
พ่อแม่นี่บ่ยอมนะบ่บ่
เนาะ
บ่นั่นใดก็บ่ได้นะ
เรื่องของเรื่องน่ะคือเจ้าหนี้น่ะคิดไปเองคิดไปเองไปเดียวคืออยากได้ลูกสาวเพิ่น
นั่นแหละ แต่น้องก็บ่เคยล้มเคยหยังกันนะ
เนาะ น่ะ
อ๋อ
ก็คิดเอาเองแหละว่า
สงสัยเห็น น้องหน้าตาดีแน่บ่จักแลกกันเลยเนาะ กำลังเป็นสาวขึ้นใหม่เด้อ
บางครั้งบางคราวก็คิดไอ้ตนว่าเออลูกสู้ทุกข์เนาะซั่นสิอ้าลุงเอาให้เงินค้ำละ
โดย
แล้วก็เคยเตือนเพิ่นอยู่ว่าให้นะให้พ่อแม่ฮู้แหน่มันบ่งามที่ว่าให้ลูกเขาเองอะนะ
อ๋อ
อืม
พ่อแม่เคยเตือนเทื่อนึงแล้วก็มันก็เลยหนีไป
โดยโดย
มาดังใกล้
แล้วมันมาอีกรอบนึงมาลิ้นอีกรอบใหม่นี่นะจะได้เจอมือเว้า
เจ้าก็มาดังใกล้แท้ไปไปไป
เว้ากันเรื่องที่ยืมเงินยืมมันหน้าค่าปุ๋ยก็ยังอยู่ในหาดค่านะ
โดย
เพิ่นแล้วว่าเออมีอยู่ลุงพอมีอยู่นะ ก็ต้องฉันก็โอ้ยบ่ยากกันปานนี้แล้ว
ก็ โดยโดย
กันยืมเป็นยืมอะนะ
เดี๋ยวก็ สิมอบเงินนั่นแหละพี่น้องทางผู้ใหญ่ฝากมาให้เนาะก็คือ ถ้าเอาเงินจำนวนนี้ไปแล้วก็คือเรื่องทั้งหมดมันก็สิจบพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยโดยโดย
ก็สิจบบ่มีหยังแล้วอ่าเรื่องที่ว่า เจ้าหนี้อยากได้น้องไปทำเมียน่ะก็คือบ่ให้บ่ได้แล้วคือจบกันพี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่บ่ให้บ่ได้แล้ว
จบด้วยเงินนี่แหละ เพิ่นฝากเงินมาให้ก็ เอาไปแลกเงินมาให้พี่น้องเอ้ยเงินห้าล้านเนาะไปแลกมาให้แล้วก็สิมอบให้ทั้งพ่อกับแม่เพิ่นเนาะเพิ่นก็สิไปใช้หนี้ใช้สินก็แล้วแต่เพิ่นหรือสิยกลูกสาวให้เขาก็แล้วแต่เพิ่น
พอแล้ว เดี๋ยวนี้ก็พ่อแม่ยังอุกจะว่าโทรหาพ่อแอเพิ่นว่าโอ้ย
เนาะ หรือว่าบ่าวแอ
ไปเล่นแล้วรถคืนเด้อพ่อเด้อ
อันนั้นแหล้วสิ
อืม
เอาไว้
ไปแล่นเอารถขึ้นแน่แล้วก็ให้ไปให้น้อง
ใช่เพิ่นไปแลกเอารถคืน
ไว้ให้น้องทุนเพิ่นให้เฮ็ดนี่แหละจบแน่
ปาดบ่ใหญ่ยังบ่เคยจับบ่ใหญ่จับนี่ก็ฮะ
สมใจเพิ่นเพิ่นจะเฮียนนะ
เงินห้าล้านพี่น้อง
<coughs> เงินห้าล้านบ่ใหญ่ยังบ่เคยจับเด้บ่ใหญ่นะ
พ่อก็บ่มีตอนนั้นว่าจะให้หยุดแล้ว
เจ้าคือมีเงินแท้
อืม
อาจับดูพอจับนี่ จับนี่
อืม
ผู้เลี้ยเบิ่งกล้องกล้องนำกล้องตัวนั้นก่อนเลี้ยเบิ่งเบิดทุกกล้องนั่นน่ะ
อืม โอเค
อืมนะ
โอเคโอเค
เป็นสักขีพยานได้มื้อนี้
กี่
อะไร
แม่น
มายังนะ
ขอบบ่ขอบใจ
แม่นแม่น
อันนี้เงินห้าล้านกีบพี่น้องเอ้ยเนาะ
เด้ อผู้ใหญ่ใจดีก็ดี
ห้าล้านกีบ
อืม
อืม
อ่ะสินับเบิ่งอยู่บ่ว่ามันฮอดห้าล้านอยู่บ่
บ่บ่นับก็ได้ดอก
บ่นับเนาะอ่ะบ่นับ
เชื่อเนาะ
ใจอยู่
ก็ถือไว้โลดบัดนี้ให้ซุมเจ้าเก็บไว้เนาะสิเฮ็ดแนวใดก็แล้วแต่ซุมเจ้า
อืม
เพราะว่า
เออ มีแต่ขอบบุญขอบคุณเพิ่นแหล้วผู้ใหญ่ใจดี
เฮาก็
อืม
ก็ให้
นบนบนบอ่า
อ่าขอบคุณเพิ่นนบ
นั่นแหละ
นบนบมือขึ้นนะ
นบขอบคุณเพิ่น
อ่ะ
ได้ได้
ใส่กล้องใส่กล้อง
ขอบคุณเด้อผู้ใหญ่ใจดีก็ให้เฮ็ดการให้งานก็ให้ราบให้ลื่นให้ เจริญก้าวหน้าไปหมู่หน้าแล้วเนาะ เออให้ร่ำให้รวยให้
อ่า
มีก็เก่าแล้วให้เบิ่งลูกเบิ่งหลานนี่แหละ
เอื้อใหญ่ใจดีทางฝรั่งเศส
นี่ก็โอ้ลูกก็ทุกข์อีหลีว่านี่นะก็โอ้ยว่าสงสารน้อง
แม่น
ยังเฮียนแหน่ผัดนึงมากอ่ะเพิ่นยังเอาไปแบบนั้นเห็นแต่ในยายเนาะลำเรื่องบ่นั่นน่ะนะ
แม่นแม่น
ลำโอ้ยมาคิดใช่น้ำตาพ่อก็ไหลยาวๆนะคิดฮอด
แม่นแม่นพอคล้ายๆเป็นแบบ
อืม
มันเรื่องจริงมันสิมีแบบนี้มันเป็นแล้วว่าคนเฮานะ
แม่น บัดเจอกับเจ้าของเนาะ
ว่าโอ้ยมาคิดใช่ว่า ขอบคุณขอบขอบใจหลายแล้วผู้ใหญ่จะดีโอ้ยว่า เฮ็ดหยังก็ให้ ขึ้นให้เกินนั่นแหละให้ได้ให้มีให้อายุมั่นขวัญยืนแหละ
ใช่ละไม่เฮา
เอออยู่เส้นลูกเส้นหลานแหละให้เบิ่งลูกหลานต่อไป
สาธุแล้วเนาะ สาธุเนาะ
โอ้สาธุให้อยู่ดีมีแห้งเด้
สาธุ
โดย
อ
เว้าดูฮะเว้าดูเว้าดัง
โดยโดย <coughs> ขอบใจด้วยล่ะขอบใจเด้อ
น้องเดือน
ๆเว้าดังๆดู
ขอบเพิ่นเหรอ
อืม
เว้าใส่ไม้นี่
นั่น
ว่าในใด
ขอบคุณแล้ว
ห้อง
เนาะ
ได้เด้อ
กากๆใส่ดูเสียงค่อยๆนั่น
น้องก็จะอาย
ขอบใจเด้อป้าขอบใจเด้อเอื้อยก็ว่า
ขอบใจรู้บุญเพิ่นน่ะนะบุญโอ้ย
เออ
คน
คนมันโอ้คน บ่กล้าปากกล้าเว้าปานใด
อืม
แม่น เจ้าว่าจกงานปากบ่ครบบ่จักอันนี้ลูกสาวเพิ่นก็ได้
แบบดีใจบ่พอมื้อนี้
เออดีใจแล้วโอ้ยว่า
สุดๆเลยมันเนาะ
เว้าง่ายๆก็
แต่ก่อนนี่นะ คิดว่าอุกอังบางมื้อก็คืนนอนบ่หลับเลย ลงมานั่งอยู่พุ่นโอ้
อืม เอามือลงก่อนนะเอามือลงก่อน
แบบว่าอุกอั่งญ้อนความทุกข์ยากตัวเองนี่บ่
คิดใช่ คิดใช่แล้วหมู่นี่มาเฮ็ดซ้ำนี่มันโอ้คือว่าเฮาแม่นคนบ่จังซั่นนะ
เออหมู่
มันมีแต่ประนามเออมันคนทุกข์คนจนไผสิไปนำมันไผสิเฮ็ดให้มันไผสิแล่นให้มันนี่นะมีแต่ว่าประกาศเนี่ยนะ
ว่าง่ายๆหมู่แฮ่งเหยียบเราเนาะ
อด
อืม
อดดีได้จังว่า
เอาแต่นี่ต่อไปก็
นั่นว่าความอดทนนี่แหละโอ้ยว่า
ขอให้สู้ต่อไป
อ้าวไม่
ได้บ่เอ้ย
อืม
สิว่าเที่ยวแต่ดับ
สู้ต่อไปเด้อบัดนี้
อีหล่าก็ตั้งใจเรียนเนาะ
เอาไปต่อไปก็โอ้ยสิว่า
เป็นคนดีในสังคมเนาะน้องหล่ะเนาะตอนนี้
สู้ต่อไปนี่แหละ
เริ่ม
เจ้าก็
จังว่า
ต้นสู้ใหม่บัดนี้
หลุดพ้นจากไอ้
แบบว่าเรา แนวใดมันผ่านมาแล้วก็
เรื่องที่มันบ่ดีแล้วเนาะ
โอ้ยว่า
ปล่อยผ่านไปเนาะ
หลุดพ้นจากฟันร้าย
บ่เคย ได้ยินเสียง
อ่า
จากที่สิได้ผัวเฒ่าสิได้ผัวหนุ่มบาด
ในยายเขาเนาะแล้วมา ถึงตัวเอง
อืม
นี้เด้อ
โอ้ยบ่จักแนว
แม่น
ตั้งมกตั้งใจเฮียน
ตั้งใจเรียนบัดนี้
คันนึกว่าสิเป็นแบบนี้โอ้ยมันก็ทางเลือกมันก็มี
มีผู้บ่าวแล้วนี่ ยังบ่
เนาะครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นบทเรียนเนาะ
เนาะ โดย
แม่
เป็นเป็นบทเรียนหลายๆเนาะ
โดยโดย นั่นแหละโอ้ยขอบคุณขอบใจหลายๆผู้ใหญ่ใจดีก็ดี
โดย
ขอมกขอบใจเอื้อยเนาะแทนเพิ่นนะที่ว่าเพิ่นเอ็นดูเมตตาน้องเนาะขอบบุญขอบคุณก็ให้เจ้าอยู่ดีมีแฮงเด้อเอื้อยเด้อที่ว่า
ดีใจมันโอ้ยจนแบบเว้าบ่จะออกแล้วมัน
ให้เฮาเป็นสะพานบุญให้ว่าซั่นซะเนาะเออเฮาเป็นสะพานบุญให้นั่นแหละก็ให้บุญค้ำนำสู่เจ้าเนาะอายุมั่นขวัญยืนอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวย
โดย
สาธุ
ร่ำรวยพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็ทุกข์ยากอีหลีก็เอ้ย
ขอให้เพิ่นมีเงินมีทองต่อไปเด้อผู้ใหญ่ก็ดี
อาจจะมีลูกจักคนก็พอ
สี่คน
ไปทางใดซะสองคน
เป็นหญิงหมดเลย
โอ้ผู้หญิงเบิดเนาะพ่อเนาะแต่ว่าน้องเดือนนี่ลูกกก
ไปเฮ็ดงานแหละ
แม่นละ
โอ
ได้วันเท่าไรไปเฮ็ดงาน
้ อัน น้องเด่นเด้ค่ะน้องเด่นนี่คนที่สองบ่
วันสี่สิบพัน
ที่สองผู้นี้ผู้สุดท้าย
โอ้อันนี้สุ น้องหลาเนาะนี่เนาะน้องหลาแล้วชื่อหยังอ่ะ
อืม
ชื่อ
ที่พูด
คนน้อยนี่ออกเบิดแล้วบ่
พุทธ อ๋อ
โรงเรียน
เข้าแต่ผู้นี้แล้ว
เฮ็ดงานมือสี่สิบพัน
ตอนนี้ฮู้ฮู้แต่น้องเดือนน้องเด่นน้องพุธอีกผู้หนึ่งบ่ฮู้
นี่เข้าอยู่บ้านนี้ เข้าอยู่ห้องเก่าห้องปะ
จัก
อืม
ปะชีคือเอา
เราอยู่ไส
อ่าโทษโทษเด้อพี่น้องเด้อขออนุญาตเบิ่งเฮาให้ญาติไม้เฮาดับเดี๋ยวมันเห็นเสียงคอย
<laughs>
อ่าดับอีหลีบ่มีฮอดไฟขึ้นซ้
เจ้าบ่ได้สากแบตจัก
โอ้
ำมันคือเป็นแนวนั้นเนาะใส่หลายบ่อนปื้นเอาไว้ใส่ปากแล้วบัดนี้ บ่ดับแล้วบัดนี้
ค่อยสิ
บ่ดับแล้วเนาะ
อ่านแม่เจ็ดพัน
อืม
แบบขายต่อไม่ค่อย
<laughs> สาพอพอ เจ็ดพันซั่น เออพี่น้องเอ้ยก็ก็เห็นแต่ในนิยายเนาะหลายคอมเมนต์ก็หลายแบบว่าเห็นแต่ในหมอลำเรื่องอันนี้มันชีวิตจริงเด้อพี่น้องเด้อเนาะชีวิตจริง
แม่นแหละ โอ้ยว่าบ่เคยพบพอเนาะ
ตอนนี้ จากนี้ต่อไปก็คือบ่มีแล้วพี่น้องเอ้ยบาดนี้เนาะ
ฮะ
พ่อแม่ก็นอน นอนรับแล้วว่าซั่นเนาะนอนรับแล้วว่าซั่นเพราะว่าลูกสาวก็ได้หลุดพ้นแล้ว
โดยโดยโดย
แม่น
บาดนี้
กัน
จากไง
กันเงินเหลืออิหยังก็ซื้อโทรศัพท์เครื่องหนึ่งจักแสนกว่านี่นะ
ก็
เออสิหาช่อเพิ่นอยู่
เนาะ
ก็แล้วแต่มีโทรศัพท์ใช้บ่นี่
แปลว่าไปติดต่อทางบ้านเนาะ
น้องยังบ่ทันมีครับ
ตัวคนเดียวเด้ไปเรียน
เดี๋ยวสิสิหาให้เพิ่นอยู่ดอก
ไอ้ น้องสาวนี่เป็นเพศอยู่ทาแป้งทาครีมอยู่ ได้ทาอยู่บ่
<laughs> ยังบ่ได้ทาดอก
เอาบ่มีเงินซื้อพี่น้องเอาง่ายๆเนาะ บ่มีเงินซื้อแป้งซื้อครีมอยู่มันทาเพราะว่าปกติผู้สาวสิเขาทาแล้วแม่นบ่บ่าวแอเขาทาเขาแต่งหน้าแต่งตาแล้วแต่ว่าน้องนี่แบบว่ายังแบบว่า
แม่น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 
งามแบบธรรมชาติพี่น้องเอ้ยเนาะ
ยัง ยังยังหน้าสดแบบหน้าสดเลยอะนะหน้าสดเลย
ยังหน้าสดพี่น้องเอ้ยเนาะ ตามนั่นแหละก็คือเอาเว้านั่นแหละนางน้องบ่มีเงินมีคำที่แบบว่า
อันเราอยากถามน้องเพิ่นอยู่เพิ่นมีสบู่ยาสีฟันใช้อยู่บ่ไปโรงเรียนน่ะ
มีบ่ มีเนาะซื้อแล้ว
ซื้อแล้วโอ้
ตัวนี้มันของจำเป็นได้ต้องได้ใช้ได้ตัวนี้ได้
ใช่อยู่แล้วเป็นแต่แพงเนาะ
เป็นยาสระพอกสระผมแหละ
อืมครับอย่างน้อยก็ที่ว่าน้องไปได้ก็ญ้อน ทีมงานเรานี่แหละช่วยมื้อนั้นเนาะผู้ละเล็กผู้ละน้อยมื้อนั้นน่ะ
โดยโดย
แม่นแม่น
เนาะ
นั่นแหละโอ้พอคิดไปคิดมาว่าโทรหาบ่แอบมันก็รู้ว่า
ก็เลยน้องน้องก็เลยว่า ไปได้เนาะ
เป็นตาอีดู
อืม
ผู้น้องนี่
ได้เราเอ็นเอ็นดูเราได้
อยากไปแล้วก็อยากไปอยู่นะ
อืม
เราเฮ็ดตัวเป็นตาแพงนะ
คนบ่ปากบ่เว้าอันนี้นะคน
อืม แม่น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 
แพงแบบน้องนุ่งไงนะ
บ่มักเว้า
แม่นแม่น
ลูกหลาน
บ่เคยไปดิ้นไปหัวทางอื่นดอกอันนี้นะ
อืม
เอฟ ซี อยากเห็นน้องเพิ่นเนาะอยาก
บ่เคยไปว่าบุญศีลก็บ่ค่อยจะไปดอกมันสิละเลยคือหมู่นะ
ให้เว้าไซอ่าอัปเดตน้องเพิ่นไปเรื่อยๆก็คอมเมนต์มาเด้อ เว้าไซก็สิไปอัปเดตน้องเพิ่นเวลาไปโรงร่ำโรงเรียนอ้าวบางทีอาจสิบ่ได้ไปฮอด
ไปอัปเดตอยู่โรงเรียนพุ่น
อืม
โรงเรียนบ่
คนดังแล้วกลายเป็นคนดังในโรงเรียนแล้วบัดนี้
<laughs>
เนาะ
อ้าวโอเคบาดนี้เนาะโอเคแล้วบ่
อ่ะก็โอเคเนาะทาง <laughs> ทางทีมงานเนาะก็สิได้ขอตัวกลับก่อนเนาะ
เออ
โดยโดยอ่ะ
โดยโดยโดยอ่ะสบายดี
สิซ้ำนั่นล่ะวะบ่มี
อ่ะสบาย
สบายดีทั้ง
หยังเลยเนาะ
ดีอ่ะโอ้โชค
ครอบครัวเนาะ
สวัสดีเด้อ
ดีขอให้ร่ำรวย
โดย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 
จากนี้
ส
ขอให้
ต่อไปก็บ่ให้มีอุปสรรคหยังได้
าธุเนาะ
อายุมันคนยืนนี่แหละ
บาดนี้จุมเจ้าก็ได้
โดยโดย
ก็คือสิ
คอย
แม่ก็บ่อยากพบอยากพ้อแล้ว
บ่มีหยังเลยล่ะวะ
อ่าบ่ให้มีอุปสรรคให้
บาดนี้
เป็นถือว่าเป็นบทเรียนไว้บัดนี้เนาะ
ยื่นไหล
นั่น
เฮ็ดหยังก็คิดหน้าคิดหลังให้ดีทบทวนเนาะ
ทางนี้บ่มีขี้ลักปานใดติบ่พอ
แล้วก็